ข้อนี้นะครับ โจทย์กำหนดให้เส้นตรง สามเอ็กซ์ บวก สี่วาย เท่ากับ สามสิบห้า เส้นตรงเส้นนี้ สัมผัสวงกลม C ที่จุด ห้า ห้า นะ วงกลม C จะอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ข้างบนก็ได้นะครับ แล้วทีนี้เรามาดูต่อ โจทย์กำหนดให้จุด A เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของทั้งวงกลม C และไฮเปอร์โบลา เป็นจุดศูนย์กลางของทั้งวงกลมและไฮเปอร์โบลาด้วย และโจทย์กำหนดเส้นกำกับก็คือเส้นตรง สามเอ็กซ์ ลบ สี่วาย เท่ากับ สอง เป็นเส้นกำกับเส้นหนึ่งของไฮเปอร์โบลาตัวนี้ เนื่องจากว่าเส้นกำกับของไฮเปอร์โบลาเนี่ยจะต้องผ่านจุดศูนย์กลางของไฮเปอร์โบลาอยู่แล้ว ดังนั้นเส้นตรง สามเอ็กซ์ ลบ สี่วาย เท่ากับ สอง เนี่ยก็จะต้องผ่านจุด A ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของทั้งวงกลมและไฮเปอร์โบลาอย่างแน่นอน แล้วเรามาดูสมการเส้นสัมผัสวงกลม โจทย์กำหนดให้สมการเส้นตรง สามเอ็กซ์ บวก สี่วาย เท่ากับ สามสิบห้า สัมผัสวงกลม C ที่จุด ห้า ห้า นะครับ จุดนี้มีพิกัดเป็น ห้า ห้า นะ เราก็จะต้องทำการสร้างสมการเส้นตรงใหม่ ที่ตั้งฉากกับสมการเส้นสัมผัสนี้ และผ่านจุด ห้า ห้า เพื่อหาพิกัดของจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้คือจุด A เพราะสมการเส้นตรงใหม่ที่ตั้งฉากกับเส้นสัมผัสและผ่านจุด ห้า ห้า จะต้องผ่านจุด A อย่างแน่นอนนะครับ เรารู้ว่าตั้งฉากกัน เมื่อเราจัดสมการเส้นสัมผัสให้อยู่ในรูปมาตรฐานแล้วเนี่ย y เท่ากับ mx บวก c แล้วเนี่ย m จะได้เท่าไหร่ m ใหม่คูณกับ m เดิมจะต้องได้ติดลบหนึ่งเพราะสมบัติของเส้นตรงความชันคูณกันได้ติดลบหนึ่งแปลว่าเส้นตรงสองเส้นนั้นตั้งฉากกัน เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วและรู้ว่าสมการเส้นตรงเส้นใหม่นี้ผ่านจุด ห้า ห้า นะ เราก็จะได้สมการเส้นตรงเส้นใหม่สร้างสมการขึ้นมาจาก y ลบ y หนึ่งเท่ากับ mx ลบ x หนึ่งนะ และแทน x หนึ่ง y หนึ่งด้วย ห้า ห้า และแทน m ที่คูณกับ m เดิมได้ติดลบหนึ่งไปแล้วเนี่ย ก็จะได้สมการเส้นตรงใหม่มีรูปสมการเป็น สี่เอ็กซ์ ลบ สามวาย ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ นะครับ เมื่อเรารู้สมการเส้นตรงใหม่มีรูปสมการเป็น สี่เอ็กซ์ ลบ สามวาย ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ แล้วเนี่ย เส้นตรงเส้นนี้ผ่านจุด A ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของทั้งวงกลมและไฮเปอร์โบลา และจากสมการเส้นกำกับของไฮเปอร์โบลาซึ่งจะต้องผ่านจุดศูนย์กลางของไฮเปอร์โบลาอย่างแน่นอน นั่นก็คือสมการ สามเอ็กซ์ ลบ สี่วาย เท่ากับ สอง นะ เราก็ทำการแก้ระบบสมการ สอง สมการนี้ เพื่อหาพิกัดที่เส้นตรง สอง เส้นนี้ตัดกันที่จุด A หรือจุดศูนย์กลางของทั้งคู่นะครับ ก็จะได้พิกัดจุด A H K มีค่าเท่ากับ สอง หนึ่ง นะ เมื่อเราแก้สมการออกมาแล้วนะครับ เมื่อเรารู้พิกัดจุด center H K มีพิกัดเป็น สอง หนึ่ง แล้วเนี่ย และรู้ว่าเส้นตรงเส้นนี้สัมผัสกับวงกลมที่จุด ห้า ห้า แล้วเนี่ย รัศมีของวงกลมก็คือระยะห่างจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดที่เส้นตรงเส้นใดเส้นหนึ่งสัมผัสกับวงกลม นั่นก็คือระยะห่างจากจุด สอง หนึ่ง ไปยังจุด ห้า ห้า นะครับ เราก็หารัศมีของวงกลมได้โดยการแทน สอง หนึ่ง และ ห้า ห้า ไปในสูตร point to point ก็คือกรณที่ สอง ของ x สองลบ x หนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ y สองลบ y หนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะ ก็จะได้รัศมีของวงกลมนี้ยาว ห้า หน่วยนะครับ เมื่อเรารู้รัศมีของวงกลมยาว ห้า หน่วยแล้วเนี่ยนะครับ โจทย์ก็กำหนดอีกว่าระยะห่างจากจุดศูนย์กลาง center เอช เค ของไฮเปอร์โบลาตัวนี้ไปยังจุดโฟกัส มีค่าเท่ากับ สอง เท่าของรัศมีวงกลมนะ ระยะห่างจากจุด center เอช เค ไปยังจุดโฟกัสก็คือค่า c ของไฮเปอร์โบลาตัวนี้ไงครับ c จึงมีค่าเท่ากับ สอง เท่าของรัศมีก็คือ สอง คูณ r มีค่าเท่ากับ สอง คูณ ห้า มีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเองนะครับ ค่า c ของไฮเปอร์โบลาตัวนี้จึงมีค่าเท่ากับ สิบ นะ และจากสมการเส้นกำกับของไฮเปอร์โบลาตัวนี้ มีเส้นกำกับเส้นใดเส้นหนึ่งมีรูปสมการเป็น สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย เท่ากับ สอง นะ และโจทย์ก็กำหนดว่าไฮเปอร์โบลาตัวนี้ไฮเปอร์โบลาตัวนี้นะครับ มีแกนตามขวางขนานกับแกน y แปลว่าเป็นไฮเปอร์โบลาตั้งนะ ไฮเปอร์โบลาตั้งมีสมการเส้นกำกับเป็น y ลบ k เท่ากับบวกลบเศษ a ส่วน b คูณ x ลบ h นะครับ ตั้งจะเป็นบวกลบเศษ a ส่วน b ถ้านอนจะเป็นบวกลบเศษ b ส่วน a นะ เมื่อเรารู้สมการเส้นกำกับแล้วเราก็จัดสมการเส้นกำกับนี้ให้อยู่ในรูป y ลบ k เท่ากับบวกลบเศษ a ส่วน b คูณ x ลบ h นะครับ ก็จะได้ว่าสมการเส้นกำกับมีรูปสมการเป็น y เท่ากับเศษสามส่วนสี่ x ลบเศษหนึ่งส่วนสองนะ บวกลบเศษ a ส่วน b มาถึงขั้นนี้เราจะรู้แค่บวกลบเศษ a ส่วน b เราจะรู้แค่นี้นะครับ ก็จะได้ว่าบวกลบเศษ a ส่วน b เท่ากับเศษสามส่วนสี่ บวกลบ สี่ a จึงมีค่าเท่ากับ สาม b b จึงมีค่าเท่ากับบวกลบเศษ สี่ a ส่วน สาม นั่นเองนะครับ ในความสัมพันธ์ของไฮเปอร์โบลานะครับ ขั้นตอนต่อมานะไฮเปอร์โบลาค่า c จะมีค่ายาวที่สุด เพราะค่า c คือระยะห่างจาก center เอช เค ไปยังจุดโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งของไฮเปอร์โบลานะ ส่วนค่า a ก็คือระยะห่างจากจุด center เอช เค ไปยังจุดยอดจุดใดจุดหนึ่งของไฮเปอร์โบลานะครับ มีความสัมพันธ์เป็น c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองนะ c จะต้องยาวที่สุดนะครับ แทน c เท่ากับ สิบ และแทน b เท่ากับบวกลบเศษ สี่ เอ ส่วน สาม และแก้สมการออกมาก็จะได้ a ยกกำลังสองนะครับ มีค่าเท่ากับ สามสิบหก และ b ยกกำลังสองก็จะต้องมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังสองลบกับ สามสิบหก จึงมีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ต่อมาเราก็แทน เอช เค a ยกกำลังสอง b ยกกำลังสองไปในสมการไฮเปอร์โบลาตั้งนะครับ ไฮเปอร์โบลาตั้ง y จะอยู่ข้างหน้านะครับ ก็จะเป็น y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย a ยกกำลังสองลบกับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย b ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ หนึ่ง แทน h เท่ากับ สอง k เท่ากับ หนึ่ง จากที่เราหาไปตั้งแต่ต้นนะ และแทน a ยกกำลังสองเท่ากับ สามสิบหก และ b ยกกำลังสองเท่ากับ หกสิบสี่ เข้าไป ก็จะได้สมการไฮเปอร์โบลาตั้งในรูปมาตรฐานเป็นสมการนี้ แต่โจทย์ถามสมการไฮเปอร์โบลาในรูปทั่วไปนะครับ เราก็ต้องทำการจัดสมการไฮเปอร์โบลาตัวนี้จากรูปมาตรฐานให้อยู่ในรูปทั่วไปตาม choice นะครับ โดยการหาคอรนอของ สามสิบหก และ หกสิบสี่ ก่อน จะได้คอรนอของ สามสิบหก และ หกสิบสี่ มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ เราก็คูณทั้งสองฝั่งของสมการไฮเปอร์โบลาในรูปมาตรฐานนี้ด้วย ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะ และทำการกระจายกำลังสองสมบูรณ์ สอง ก้อน บวกลบเอกนามที่คล้ายกัน จะได้สมการไฮเปอร์โบลาตัวนี้ในรูปทั่วไปมีรูปสมการเป็น เก้า x ยกกำลังสอง ลบ สิบหก y ยกกำลังสอง ลบ สามสิบหก x บวก สามสิบสอง y บวก ห้าร้อยเก้าสิบหก มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ซึ่งตรงกับ choice ห้า นั่นเองนะครับ